สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในคลิปนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับ หัวข้อเรื่องระบบย่อยอาหารของคนนะคะ อย่างที่นักเรียนได้ทราบไปแล้วนะคะว่าการย่อยอาหารคืออะไรนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาพูดถึงกระบวนการกินอาหารเลยนะคะ ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ สำหรับในกระบวนการกินอาหารนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ขั้นกระบวนการแรกเลยนะคะ ก็คือการกิน ingestion นะคะ คือการนำอาหารเข้าสู่ร่างกายนะคะ จากนั้นก็คือ เกิดกระบวนการที่ 2 ก็คือกระบวนการย่อยนะคะ ซึ่งการย่อยอาหารของมนุษย์เนี่ยนะคะ แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท ก็คือการย่อย เชิงกลนะคะ ก็คือการย่อยเชิงกล ก็คือการเคี้ยวนั่นเองนะคะ แล้วก็กระบวนการที่2นะคะ ก็คือการย่อยเชิงเคมีนะคะ ก็คือการย่อยโดยใช้เอนไซม์หรือใช้ น้ำย่อยนั่นเองนะคะ การใช้น้ำย่อย เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเกิดกระบวนการ ย่อยเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเกิดกระบวนการที่ 3 ก็คือการดูดซึม absorption นะคะ คือการดูดซึมสารอาหารที่ผ่านกระบวนการย่อยแล้วนะคะ ส่วนอาหารนะคะที่ไม่สามารถ ย่อยได้นะคะ ก็จะเกิดกระบวนการ ขับออกเราเรียกว่า elimination นะคะ สำหรับระบบทางเดินอาหารของคนนะคะ ระบบย่อยอาหารของคนเนี่ยประกอบด้วยอวัยวะต่างๆนะคะ แบ่งเป็นส่วนต่างๆได้ดังนี้นะคะ ส่วนแรกเลยนะคะ ส่วนที่เรียกว่าช่องปาก oral cavity นะคะ นี่คือส่วนที่1ในช่องปาก ส่วนที่2นะคะ เรียกว่า pharynx ก็คือหลอดคอหอยนะคะ ต่อด้วยส่วนที่3เลยนะคะ ก็คือหลอดอาหาร esophagus นะคะ คือส่วนนี้ ส่วนที่4นะคะ ก็คือกระเพาะอาหาร stomach นะคะ ส่วนที่4 ส่วนที่5นะคะ ก็คือส่วนของลำไส้เล็กนะคะ small intestine นะคะ คือส่วนที่5คือบริเวณตรงนี้นะคะ และต่อมานะคะ ส่วนที่6ก็คือลำไส้ใหญ่ นะคะ large intestine หรือว่า colon นั่นเองนะคะ ส่วนที่7นะคะ ก็คือลำไส้ตรง และส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่8ก็คือทวารหนัก anus นะคะ เรามาดูส่วนแรกเลยนะคะ ส่วนที่เป็นช่องปากเนี่ยนะคะ อย่างที่ นักเรียนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าจริงๆแล้วช่องปากเนี่ยคือบริเวณที่สามารถย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ หรือโพลีแซคคาไรด์ได้นะคะ มาดูนะคะว่าในส่วนของช่องปากเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ องค์ประกอบแรกเลยนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นต่อมน้ำลายนะคะ ซึ่งต่อมน้ำลายเนี่ย ก็จะทำหน้าที่นะคะเดี๋ยวโทษทีนะคะคือต่อมน้ำลายเนี่ย อาจจะมีทั้งหมดนะคะ3คู่ด้วยกัน3คู่หรือ6ตำแหน่งนะคะ3คู่ มีทั้งหมด6ตำแหน่งด้วยกัน นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าต่อมน้ำลายเนี่ยทั้ง3คู่เนี่ยอยู่บริเวณตรงส่วนไหนบ้างนะคะภาพนี้จะขยายเห็นใหญ่ขึ้นนะคะ บริเวณ ต่อมแรกเลยนะคะก็คืออยู่บริเวณ กกหูนะคะเรียกต่อมนี้ว่านะคะ parotid gland นะคะอยู่บริเวณกกหูทั้งซ้ายและขวา เพราะฉะนั้นก็จะเป็น2ตำแหน่ง นะคะ ต่อมานะคะบริเวณที่2ก็คือบริเวณใต้ลิ้นนะคะต่อมใต้ลิ้น เราจะเรียกว่า sublingual gland นะคะนี่คือส่วนที่2อยู่ใต้ลิ้นนะคะก็ มี2ตำแหน่งเหมือนกัน มี2ตำแหน่ง และบริเวณที่3นะคะก็คืออยู่บริเวณ ตรงนี้นะคะใต้ขากรรไกรนะคะหรือเรียกต่อมนี้ว่า submandibulation โทษทีค่ะ submandibular นะคะ gland มี2ตำแหน่งเหมือนกันนะคะ รวมกันแล้วก็คือมีทั้งหมด3คู่6ตำแหน่งนั่นเองนะคะ สำหรับน้ำลายเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยสาร ไกลโคโปรตีนนะคะที่มีลักษณะลื่นเรียกว่า มูซินนะคะบทบาทของเขาเนี่ยก็คือทำหน้าที่ในการทำให้อาหารลื่นกลืนง่ายนะคะ แล้วก็ป้องกันเยื่อบุช่องปากนะคะแล้วก็ฟันเนี่ยไม่ให้ผุนะคะอันนี้คือ สำหรับบทบาทของ น้ำลายนะคะแล้วก็ในน้ำลายเนี่ยจะมีน้ำย่อยนะคะหรือมีเอนไซม์ ที่เรียกว่าอะไมเลสนะคะซึ่งสามารถมีคุณสมบัติที่สามารถย่อยแป้งและไกลโคเจนได้นะคะไกลโคเจนก็คือเป็น คาร์โบไฮเดรตประเภทโพลีแซคคาไรด์นั่นเองนะคะ โพลีแซคคาไรด์นะคะและในช่องปากก็ยังมี ลิ้นนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการช่วยคลุกเคล้าอาหารให้เป็นก้อนนะคะเรียกว่าโบลัส นะคะ อันนี้สำหรับในช่องปาก อันนี้เราได้กล่าวไปแล้วนะคะต่อมน้ำลายพบได้ทั้งหมด3คู่นะคะใต้กกหูใต้ลิ้นแล้วก็ใต้ขากรรไกรนะคะซึ่งใน1วันเนี่ยเราจะสามารถผลิตน้ำลายได้ประมาณ 1-1.5 ลิตรด้วยกันนะคะ แล้วก็น้ำลายเนี่ยนะคะมีน้ำเป็นองค์ประกอบ คิดเป็นร้อยละ 99.5 นะคะมีค่า pH อยู่ที่ 6.2 ถึง 7.4 เนาะแล้วก็ยังมีส่วนประกอบที่เป็นเมือกนะคะทำหน้าที่ในการ หล่อลื่นอาหาร นะคะแล้วก็ เหมือนดังที่กล่าวไปแล้วนะคะก็คือมีเอนไซม์อะไมเลสนะคะที่สามารถย่อยแป้งได้นะคะ ซึ่งแป้งเนี่ย ก็เหมือนที่บอกนะคะแป้งก็คือเป็น คาร์โบไฮเดรตนะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตประเภท โพลีแซคคาไรด์ ประเภทโพลีแซคคาไรด์นะคะ เพราะฉะนั้นอะไมเลสเนี่ยสามารถไป ย่อยนะคะให้แป้งมีขนาดที่โมเลกุลที่เล็กลงนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะที่เป็นเดกตริน หรือว่าเป็นมอลโทสนะคะเป็นลักษณะของน้ำตาลโมเลกุลคู่หรือว่าไดแซคคาไรด์ก็ได้หรืออาจจะย่อยให้เป็นโมเลกุลเดี่ยวเช่นกลูโคสก็ได้นะคะนักเรียนอาจจะ งงนะคะคำว่าเดกทรินคืออะไรจริงๆแล้วเดกทรินก็คือ กลูโคส สายสั้นๆนั่นเองนะคะ กลูโคสสายสั้นๆนั่นเองนะคะสำหรับเดกทริน ต่อมานะคะฟันนะคะในช่องปากมาดูนะคะว่าฟันเนี่ย ทำหน้าที่อะไรนะคะสำหรับในช่องปากนะคะ สำหรับฟันเนี่ยนะคะก็คือเป็นอวัยวะที่แข็งแรง ถามว่าบทบาทเนี่ย บทบาทของเขาทำอะไรนะคะสำหรับฟันเนี่ย บทบาทก็เลยเช่นช่วย ตัด นะคะตัดอาหารฉีก นะคะแล้วก็ทำหน้าที่ในการช่วย บดเคี้ยว ให้มีโมเลกุลเล็กลง หรือใช้คำง่ายๆนะคะคือให้มี ขนาดเล็กลง อันนี้สำหรับบทบาทของฟันนะคะ ช่วยตัดฉีกหรือบดเคี้ยวให้อาหารมีขนาดเล็กลงนะคะ ฟันเนี่ยนะคะแต่ละซี่เนี่ย ก็จะสามารถแบ่งได้เป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นตัวฟัน นะคะ ส่วนที่เป็นตัวฟัน และส่วนที่2ก็คือส่วนที่เป็นรากฟันนะคะ ในส่วนที่เป็นตัวฟันเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถ พบส่วนนอกสุดเนี่ยเราจะเรียกว่าสารเคลือบฟันก็คือส่วนที่เป็นสีขาวๆ ที่เรามองเห็น ส่วนที่เป็นฟันของเรานั่นเองนะคะ ส่วนที่2คือส่วนที่เป็นเนื้อฟันถัดจากสารเคลือบฟันไปนะคะ ก็คือส่วนตรงนี้ สีชมพูออกส้มๆนะคะ แล้วก็ ส่วนข้างในถัดไปอีกก็คือส่วนที่เป็นโพรงฟันนะคะ สีเหลืองๆ เพราะฉะนั้น3ส่วนนี้เราจะเรียกว่าส่วนที่เป็นตัวฟันนะคะ สำหรับส่วนที่ฝังอยู่ภายในเหงือกของเรานะคะ เราจะเรียกส่วนนี้ว่าเป็นรากฟัน นะคะสำหรับบริเวณรากฟันก็จะมีส่วนที่เป็นสารเคลือบรากฟันเช่นเดียวกัน นะคะอาจารย์ สารเคลือบรากฟันแล้วก็ ยังพบอะไรเอ่ยหลอดเลือดแล้วก็เส้นประสาทนะคะอยู่ภายในนี้ก็เรียกว่าส่วนที่เป็นรากฟัน นะคะทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าฟันเนี่ยแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทนะคะไม่ใช่กี่ประเภทแบ่งได้ออกเป็นทั้งหมด2ชุดด้วยกันโทษทีนะคะชุดที่1เรียกว่าฟันน้ำนมนะคะสำหรับฟันน้ำนมเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด20ซี่นะคะเราจะมีฟันน้ำนมทั้งหมด20ซี่ด้วยกันถามว่าฟันน้ำนมเนี่ย เริ่ม นะคะ เริ่มขึ้นเมื่อใดนะคะสำหรับฟันน้ำนมเนี่ยก็จะเริ่มตอนที่เรามีอายุตั้งแต่6เดือนนะคะ6เดือนไปจนถึง2ปี อันนี้สำหรับ ฟันน้ำนมนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าฟันน้ำนมเนี่ย มี ประเภทของฟันแบบไหนบ้างนะคะก่อนอื่นเรามารู้จักก่อนว่าฟันเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ สำหรับฟันนะคะจะมี4ประเภทด้วยกัน นะคะ4ประเภท ประเภทที่1เลยเนี่ยนะคะประเภทที่1เราจะเรียกว่าเป็นฟันตัด2นะคะเราจะเรียกว่าเป็น ฟันเขี้ยว หรือจะเรียกว่าฟันไว้ฉีกก็ได้นะคะ ประเภทที่3เนี่ยเราจะเรียกว่า ฟัน กรามน้อย นะคะฟันกรามน้อย และอันที่4เนี่ยก็จะเป็น ฟันกรามนะคะ ฟันกรามน้อยหรือจะเรียกว่าเป็นฟันกรามเล็กก็ได้นะคะ แต่สำหรับใน ฟันน้ำนมเนี่ยก็ยังจะไม่มีการแยกระหว่างฟันกรามน้อย กับฟันกรามนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นในส่วนที่เป็นฟันกรามเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันครบ 20 ซี่จริงไหมนะคะ มาดูส่วนที่เป็นฟันตัดก่อนนะคะ ฟันตัดเราแบ่งออกเป็นฟันตัดส่วนกลางนะคะ ซ้ายขวา ก็จะมีทั้งหมด 2 ซี่ นะคะ ฟันตัดด้านข้าง ซ้ายขวา รวมกันก็เป็น 2 ซี่นะคะ ต่อไปฟันเขี้ยวนะคะ ฟันเขี้ยวก็จะเป็นซ้ายกับขวาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมี 2 ซี่ ต่อไปฟันกรามซี่ที่ 1 นะคะ ซ้ายขวา 2 ซี่ และฟันกราม ซี่ที่ 2 นะคะ ซ้ายขวาก็จะเป็น 2 ซี่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ย ฟันส่วนของด้านบนเนี่ยนะคะสำหรับฟันน้ำนมเนี่ยจะมีทั้งหมด 10 ซี่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามารวมกับฟันด้านล่างนะคะ อีก 10 ซี่ก็จะครบนะคะ ทั้งหมดคือ 20 ซี่ อันนี้สำหรับในชุดของฟันน้ำนมนะคะ ต่อมานะคะ มาดูในชุดของฟันแท้นะคะ ฟันแท้เนี่ยเริ่ม ตอนไหนก็คือเริ่มตั้งแต่ฟันน้ำนมหลุดซี่แรกนะคะ ก็จะเริ่มมีฟันแท้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นฟันแท้เนี่ย คนเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 32 ซี่นะคะ แต่บางคนมีไม่ครบ 32 ซี่ก็จะมีอยู่ที่ 28 ซี่นั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถตรวจสอบฟันของตัวเองได้นะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ซี่นะคะ แต่บางคนก็ อาจจะผ่านการจัดฟัน เพราะฉะนั้นฟันบางส่วนก็อาจจะ ถูกหมอถอนไปนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าใน 32 ซี่เนี่ยเราแบ่งตามประเภท 4 ประเภทแล้วเนี่ยแบ่งได้ทั้งหมด กี่ซี่บ้างนะคะ มีประเภทละกี่ซี่บ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ฟันตัดซี่กลางนะคะ ซี่กลางเนี่ย มีซ้ายขวา เพราะฉะนั้นมี 2 ซี่นะคะ ฟันตัดข้างนะคะ ฟันตัดข้าง ซ้ายขวา มี 2 ซี่ เพราะฉะนั้นฟันตัดรวมแล้วมีทั้งหมด 4 ซี่ด้วยกันสำหรับฟันแท้ อันนี้คือด้านบนนะคะ ฟันด้านบน ต่อไปฟันเขี้ยวนะคะ ซ้าย กับขวา รวมแล้วเป็น ก็คือเป็น 2 ซี่นะคะ ต่อไปฟันกรามน้อยหรือฟันกรามเล็กนะคะ ซี่ที่ 1 ก่อนซ้ายขวา 2 ซี่ ต่อไป ฟันกรามน้อยซี่ที่2 2ซี่นะคะ รวมแล้วเป็นทั้งหมด 4 ซี่ด้วยกันนะคะ ต่อไปมาดูฟันกรามนะคะ กรามหลังนี่แหละนะคะ มีทั้งหมดซ้าย 3 ซี่ ขวา 3 ซี่ รวมกันแล้วเป็นทั้งหมด 6 ซี่ด้วยกัน เมื่อเรานับจำนวนแล้วนะคะสำหรับในฟัน บนเนี่ยนะคะ ฟันทั้งหมดจะรวมก็จะเป็นทั้งหมด6 10รวมแล้วนะคะ ฟันบนมีทั้งหมด ด้วยกันก็คือ 16 ซี่นะคะ 16 ซี่ เมื่อรวมกับฟันด้านล่างอีก 16 ซี่นะคะ ก็จะครบนะคะ ทั้งหมดก็คือ 32 ซี่นั่นเอง สำหรับฟันนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูว่าเมื่ออาหารเนี่ย เดินทางนะคะ มาถึงส่วนที่เป็นคอหอย นะคะ และต่อด้วยหลอดอาหารเนี่ย การทำงานเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูภาพที่ 1 ก่อนนะคะ จะมีภาพอธิบายทั้งหมด 3 ภาพด้วยกัน ภาพที่1เนี่ยนะคะ จะเห็นว่า ถ้าอยู่ในช่วงที่เมื่อไม่มีอาหารนะคะ ไม่มีอาหาร บริเวณคอหอยนะคะ ตรงนี้ไม่มีอาหารเพราะว่าอาหารอยู่ที่ปากอยู่ จะสังเกตเห็นว่า esophageal sphincter นะคะ ถามว่า esophageal sphincter เนี่ยคืออะไรนะคะ esophageal sphincter ก็คือ ส่วนที่เราเรียกว่า หูรูด หูรูด ทางเดินอาหาร หูรูดหลอดอาหารนะคะ หูรูดทางเดินอาหารหรือว่าหลอดอาหารก็ได้นะคะ นะคะสำหรับ ในส่วนของ หูรูดเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีอาหารนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะเกิดการหดตัว นะคะ เกิดการหดตัวก็คือปิดไว้นะคะ เพราะฉะนั้น บริเวณ ส่วนที่เป็น ทางเดินหายใจนะคะ หรือกล่องเสียงเนี่ยก็จะเปิดนะคะครูลืมอธิบายนะคะว่า ในส่วนของคอหอยเนี่ยบริเวณตรงนี้นะคะ เหมือนเปรียบเสมือนกับบริเวณทาง ร่วมนะคะ ระหว่างทางเดินหายใจกับทางเดินอาหารนักเรียนอย่าจำสับสนนะคะ ทางเดินอาหารจะอยู่ฝั่งข้างหน้าหรือข้างหลังคะ เป็นฝั่งข้างหลังนะคะ เป็นเส้นนี้นะคะ นี่คือทางเดินอาหาร ข้างหน้าจะเป็นทางเดินหายใจนะคะ ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเสียงนั่นเอง นะคะ ซึ่งบริเวณกล่องเสียงเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้นะคะ จะมีส่วนที่เป็น อวัยวะที่ทำหน้าที่ในการปิดกล่องเสียงได้เหมือนกัน ก็คืออวัยวะที่เป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการปิดกล่องเสียงเราเรียกว่า Epiglottis นะคะ epiglottis ก็คือ ถ้าไม่มีอาหารเนี่ยจะเห็นว่า ก็ จะยกสูงจะยกขึ้นนะคะจะยกขึ้น ตรงภาพตรงนี้ดูดีๆนะคะจะยกขึ้น นะคะ สำหรับกล่องปิดกล่องเสียง นะคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะแล้วก็ในส่วนของ glottis นะคะตรงนี้ก็คือ ก็จะเปิดนะคะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆถ้าไม่มีอาหารบริเวณคอหอยนะคะ ก็ทางเดินหายใจจะเปิดเนี่ยทางเดินหายใจก็จะเปิดนะคะ นักเรียนเห็นนะคะทางเดินหายใจจะเปิด นะคะแล้วก็ทางเดินอาหาร ก็จะปิดนะคะจะเป็นในลักษณะแบบนี้ เนาะ ทีนี้ นักเรียนก็มาดูต่อนะคะในภาพที่2นะคะ ในภาพที่2เนี่ยในกรณีที่อาหารเดินทางมาถึงที่คอหอย นะคะ พอเดินทางมาถึงที่คอหอยปุ๊บก็จะกระตุ้นการกลืนนะคะกล่องเสียงเนี่ย และ glottis นะคะกล่องเสียงและ glottis เนี่ย ตรงนี้ จะเห็นว่ามันยกตัวสูงขึ้นนะคะ ยกตัวสูงขึ้นแล้วก็สำหรับ epiglottis นะคะก็จะทำหน้าที่ในการปิดกล่องเสียงนะคะตรงนี้เพื่อไม่ให้อาหารเนี่ยเข้าไปนะคะเพราะว่าถ้าอาหารเข้าไปเนี่ยก็จะเกิดการสำลักนะคะ ฝาปิดกล่องเสียงก็จะปิดไว้นะคะ epiglottis โทษทีค่ะ ส่วนที่เรียกว่า epiglottis นะคะก็จะปิด ไว้นะคะเพื่อให้อาหารเดินผ่านเข้าไปตรงกันข้ามนะคะสำหรับหูรูด หูรูดนะคะก็จะทำการเปิดแล้วนะคะสำหรับหูรูด หลอดอาหารนะคะก็จะเปิดจะขยายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นในภาพที่2ก็จะตรงกันข้ามกับภาพที่1ก็คือทางเดินหายใจจะปิด นะคะบริเวณตรงนี้นะคะ epiglottis นะคะก็จะจากที่ยกตัวสูงขึ้นตรงนี้ก็จะโน้มตัวลง โน้มตัวลงเพื่อไปปิดนั่นเองนะคะ esophageal sphincter นะคะก็จะ เกิดการขยายนะคะเพื่อให้อาหารเนี่ยผ่านเข้าไป สู่ ผ่านหลอดอาหารแล้วก็ ไปสู่ กระเพาะอาหารนั่นเองนะคะทีนี้มาดูภาพที่3นะคะเหมือนที่บอกไปแล้วว่า เมื่ออาหารเดินทางมาเนี่ย esophageal sphincter นะคะก็จะ ทำเกิดการ ขยายตัวนะคะเพื่อให้อาหารเคลื่อนสู่หลอดอาหารแล้วก็เดินทางไปสู่ กระเพาะอาหารต่อไป นะคะ สำหรับบริเวณนี้นะคะนักเรียนสำหรับบริเวณหลอดอาหารเนี่ย ถือว่าเป็นการย่อยเชิงกลนะคะ บริเวณหลอดอาหาร บริเวณหลอดอาหารนะคะจำไว้ว่าเป็นการย่อย เชิงกล นะคะ ก็คือโดยอาหารเนี่ยจะเคลื่อนที่ลงมานะคะ เป็นลักษณะเป็นก้อนๆก้อนๆก้อนๆนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับ การเดินทางของอาหารเนี่ยก็จะเห็นว่ากล้ามเนื้อนะคะเกิดการหดคลายตัวเป็นจังหวะนะคะเราเรียกแบบนี้ว่าเป็นแบบ peristalsis นะคะ peristalsis นะคะ สรุปง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นการย่อยอาหารในช่องปากนะคะ ก็คือเป็นการย่อยอาหารประเภทโพลีแซคคาไรด์หรือพูดง่ายๆคือย่อยพวก คาร์โบไฮเดรต นะคะจำพวกแป้งนะคะพวกแป้ง ย่อยให้มีขนาดเล็กลงนะคะ ย่อยให้มีขนาดเล็กลง สำหรับในคลิปนี้นะคะก็ จะมีเนื้อหาที่ ครูสอนนะคะเพียงเท่านี้นะคะก็จะขอ จบการ สอนในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะเกี่ยวกับการย่อยอาหาร ในกระเพาะอาหารนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ